ก็จะมีการจัดเหมือนเป็นทำบุญร่วมกันกับแฟนๆครับผมก็ปีนี้ก็จัดที่วัดกู้อีกเช่นเคย น่าจะจะไม่ได้นะหลายปีแล้วใช่
บรรยากาศนี้แฟนคลับมาเยอะกว่าทุกปีไหมคะ
ใช่น่ารักมากเลยก็ก็แน่นๆเหมือนทุกปีเลยครับผมก็จะมีการแบบมีร่วมกันบริจาคเป็นให้อาหารเป็นชุมชนแถวนี้ด้วยครับแล้วก็ถวายเงินให้วัดด้วย
วันนี้เตรียมมาจัดเต็มเลยไหมคะ
จัดเต็มมากๆ คือเมื่อวานต้องบอกว่ายอมใจด้วยทุกคนมากเลยนะ เพราะว่าเมื่อวานก็คือเราจัดแฟนมีตไปสองรอบ ก็กว่าจะเสร็จประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มเลยครับ แล้วก็แฟนๆก็ยังมาหนาแน่นมากๆ รวมทั้งทีมทุกๆคนด้วย ก็แบกสังขารกันมา
หรือว่าแฟนคลับยังเหนียวแน่นเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา
ใช่เลยใช่เลยครับ ก็มีทั้งไทยและมีทั้งต่างชาติเลยครับผม
เป็นเป็นเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วนะพี่มิวสำหรับการร่วมทำบุญกับแฟน
โอ้ยกี่ปีแล้วว่าสี่ห้า
ๆยาวนานเนาะ
สี่ห้าปีได้แล้วนะครับ ก็ได้ทำบุญร่วมกันแบบนี้ก็น่ารักมากๆเหมือนกันเหมือนเป็นการเปิดเขาเรียกว่าความเป็นสิริมงคลสำหรับอายุขึ้นเลขใหม่ ไม่บอกว่าเท่าไหร่แต่บอกว่าขึ้นเลขใหม่
เลขเป็นไงคะกับเลขใหม่เรามี
ก็เป็นก็เป็นเป็น
วาง
lucky seven แล้วกันบวกบวกบวกกันได้เลขเจ็ด
บอกแค่ตัวหลักได้ไหมคะ
นะครับ
บอกแค่ตัวหลัก
ก็ยี่สิบห้าก็บวกกันได้เลขเจ็ดเหมือนกัน
อ่า
อุ้ยอายุยังน้อยเลยพี่มิว
จริงอายุน้อยๆอยู่เลยนะ นี่มีน้องงูมาด้วย
<laughs> มันคืออะไรมันเกี่ยวอะไรกับ
เอาไม่รู้ว่าเหมือนหลวงพ่อเอาให้มาก็เลยถือมาด้วยใช่ครับ
อ๋อรอรอรอ
ก็ปีนี้ปีงูไงปีงูเล็ก
อ่า
หลวงพ่อวัดกู้ให้มา
อ่าฮะ
ก็เลยไม่รู้ถือก็เลยถือไปด้วย
เหลือเหลือค่ะ
ถือก็เลยถือไว้
อ่าฮะอ่าฮะเป็นเป็นอีกปีที่มีความพิเศษแค่ไหนคะกับแฟนๆเราเติบโตไปด้วยกันเนาะ
ครับผมก็สำหรับตัวแฟนมีตติ้งที่ผ่านมานะครับธีมมันจะเป็นธีมอาชีพ ก็เหมือนแฟนๆหลายๆ คนก็จะแต่งธีมอาชีพมาเลยน่ารักมากๆ มีแบบมีคนเลี้ยงจระเข้มีเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ก็มี มีน้องมอลลี่ก็มี มีสาวน้อยตกน้ำอะไรมาหมดเลย ก็แฟนคลับจัดเต็มมากๆ แล้วก็ถัดมาอีกหนึ่งวันก็มาทำบุญด้วยกันใส่ชุดขาวกันหมดเลย ก็มีความแตกต่างกันดีครับผม <laughs> น่ารักมากๆปรับตัวไม่ถูกเหมือนกัน
เออ อย่าง
จริงๆวันนี้แบบนอกจากทำบุญแล้วเรามีอะไรพิเศษร่วมกับแฟนคลับไหม
ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมีช่วงตอนเย็นครับผม ก็จะมีกิจกรรมดินเนอร์ที่ทำร่วมกับแฟนๆ ก็ไปร้านหม่าล่าซุยต้าเสีย ก็บอกเลยว่าก็จัดเต็มให้แฟนๆเหมือนกันโต๊ะหนึ่งก็หมื่นหนึ่งเลยนะใช่โต๊ะละหมื่นแล้วก็มีนี่แหละครับ
แต่แต่ปีนี้ก็คือนี่ว่าปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเนาะเพราะว่าเราให้เวลากับแฟนคลับเยอะมากๆเลยค่ะ
ใช่ปีนี้ปีนี้รู้สึกว่ากิจกรรมแน่น ๆ มากกว่าเดิม ก็รู้สึกว่าอยากใช้เวลาด้วยกันกับแฟนๆทั้งที เพราะว่า อ่ะปีหนึ่งเหมือนแฟนๆต่างชาติด้วยทั้งในไทยด้วยที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไกลๆอะครับผมเขาก็จะบินมาสักทีหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าในในช่วงเวลาที่เขาบินมาหาเราเนี่ยก็อยากจะมีกิจกรรมที่ทำกับเขามายาวๆเลยหรือบางคนบินมาหลายชั่วโมงแบบเป็นยี่สิบสามสิบชั่วโมงเพื่อมาหาก็โอ้โหนับถือเขามากๆเลย
เราก็เลยอยากจะใช้ช่วงเวลาดีๆ
ใช่เลยรู้สึกว่าอยากมีช่วงเวลาที่ได้ใช้ด้วยกันแบบเป็นหลายๆกิจกรรมต่อๆกันอย่างเงี้ยครับ
อยากย้อนถึง moment เมื่อวานสักนิดนึงค่ะ หลาย ๆ คนบอกว่า โอ้โห หวานกว่านี้มันมีอีกไหมคะ
กับคนไหนดี
เอาไว้
อ่า
<laughs> ก็ก็อยากขอบคุณเขาเหมือนกันอยากขอบคุณตุลเหมือนกันครับผมที่เหมือน มาจอยทั้งสอง ทั้งสองรอบเลยแล้วระหว่างงานเนี่ยก็ไปช่วยขายกาแฟให้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวตัวคาเฟ่ที่ทำด้วยกันนะครับผมจะเปิดช่วงมีนานี้น่าจะประมาณ week ที่สองครับ We Are Young Cafe ที่โครงการ The Glass ครับผมบางนา
มีการ birthday กัน ปีนี้เขาให้อะไรเราคะพี่มิว
ก็มีให้ของนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยเอามาโชว์ทีหลังแล้วกัน
ว้าย
แล้วก็ไปดินเนอร์กันครับผมอาหารฝรั่งเศส
หรือว่า
อันนี้เล่า
อันนี้อันนี้
จริง
อันนี้ขิง <laughs> ไปทาน fine dine ฝรั่งเศสกัน
เออ
ถือว่าถือว่าพิเศษกว่าทุกปีไหมครับพี่ของวันเกิด็
<laughs> ก พิเศษกว่าทุกปีไหมก็ประมาณนั้นแล้วกันครับเพราะว่าเหมือนแต่ละปีเนี่ยเราก็จะเลือกร้านอาหารที่แตกต่างกันไปด้วยจะได้มีความแบบพิเศษสดใหม่ในทุกๆครั้งเลย
เขาเลือกเอง
ร้านนี้เขาเลือกครับผมก็อย่างวันเกิดเขาเนี่ยผมก็จะเลือกถ้าวันเกิดผมเขาก็เป็นคนเลือกให้
แล้วมันแล้วมันเป็นสิ่งที่เขาเลือกถูกใจเราไหม
ถูกใจเพราะว่า
เขาถูกใจทุกอย่าง
ทำอะไรก็ถูกใจหมดแหละเออ
เออ
เพราะว่าเหมือนเหมือน เหมือน ค่อนข้างค่อนข้างแบบเปิดใจมากๆครับแต่ว่าต้องบอกว่าทุกอย่างที่เขาเลือกมาก็คือดีอยู่แล้วก็เลยไว้ใจมากๆเลย
เขาทำอะไรก็ดีหมดแหละ
อ่ะแน่นอนสิ
เฮ้ย
<laughs> เอาแล้วชงเองเขินเอง
ชงเองตอบชงเองตับเองเกิด
ชงเอง
เอออย่างอย่างวันนี้เขามาร่วมทำบุญด้วยไหมคะพี่มิว
เอง
วันนี้ไม่น่ามาครับเพราะเมื่อวานผมอาจอาจจะให้ให้ให้เขาช่วยงานหนักไปหน่อยตอนนี้ก็เลยนอนสลบอยู่
อ่าฮะ
เขาอาจจะอาจจะมาหรือเปล่าแต่ไม่ได้บอกเรา
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วกลับไปรับ ไม่น่ามาแล้วล่ะครับยังยังนอนไม่ตื่นอยู่เลย
อันนี้ confirm
ว่าเมื่อเมื่อวานเขาร้องไห้ไปเยอะ
ใช่เขาอาจจะแบบเสียน้ำตาก็เลยเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยกลับไปรับไปทานข้าว
เราไปพูดอะไรเขาเสียน้ำตา
ไม่รู้ซึ้งๆไปหน่อยมั้งคือผมพูดก็ร้องเขาพูดเองก็ยังร้อง <laughs> น่ารักดีครับ
มันหนึ่งเป็นซ้อมหรือเปล่าคะเป็น feel แบบซ้อมพูดขอบคุณ
ผมพูด
แขกเหรื่อในงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
เราขอบคุณแขก
ก็เหมือนซ้อมหลายรอบแล้วนะ <laughs> อันนี้คิงหรืออะไรวะคิงหรือเรา
อ่า อ่ะมีอะไรอยากขอบคุณแฟนๆไหมคะพี่มิว
ครับ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆเลยครับผมที่คอยติดตามกันมาหลายปีมากๆแล้วถ้าตั้งแต่ที่เข้า เริ่มมาทำงานในวงการตั้งแต่โอ้ถ้าตั้งแต่ cast โฆษณาเลยอ่ะผมว่าผมทำมาน่าจะสิบหกปีได้แล้วมั้ง ตั้งแต่สิบแปดอ่ะสามปัจจุบันสามสิบสี่แล้วยอมรับเลย
แต่อายุเท่าไหร่คะ
<laughs> สามสิบสี่แล้วก็ประมาณสิบหกปีได้แล้วครับผมก็มีแฟนๆหลายๆคนก็อาเวียนมาเวียนไปเวียนมาเวียนไปเข้ามาใหม่บ้างออกไปบ้างอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆที่เราได้เจอกันแล้วก็หลายๆคนก็ยังอยู่ณตรงนี้ครับผมก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยจริงๆครับ
หลังจากนี้ค่ะ เรื่องผลงานบ้างพี่มิวผลงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผลงานเพลงก็มีซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยไปเป็นซิงเกิลที่ขอตุนแต่งงานก็เพลงชื่อ Absence ครับผมก็ไปฟังกันได้แล้วก็จะมีซิงเกิลใหม่ๆที่จะถูกปล่อยมาเร็วๆนี้ด้วยก็จะเริ่มกลับมาทำอัลบั้มสองแล้วก็จะมีทั้งเพลงไทยเพลงสากลเลยครับผม แล้วก็ผลงานละครก็จะมีเรื่องรักสลับลายเล่นกับพี่ปุลุกฝนทิพย์เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นเลยครับผมก็จะมีความแบบ ทั้งดราม่าด้วยมีความโรแมนติกด้วยก็รอติดตามกันได้เลยแล้วก็มีซีรีส์ครับผมเรื่อง Homeroom ยี่สิบเก้า ตัวประกันอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนก็มี cast เยอะมากๆผมรับบทเป็นคุณครู
โอ๊ยตายแล้วคุณคะสอนวิชาอะไรคะ
แล้วก็มีนักเรียนนักเรียนสามสิบคนได้ในห้องก็มันมากๆเหมือนกันครับผมเร็วๆนี้แน่นอนน่าจะช่วงเดือนมีนาคม
สอนวิชาอะไรคะ
แล้วก็มีซีรีส์กับพี่อ๊อฟสุชาครับผมเป็น rom-com ชื่อ ถึงคุณภรรยาจากสามีสุดที่รัก อันนี้ก็จะมีความน่ารักกุ้งกิ้งแล้วก็จะได้เห็นพี่ออมในบทบาทใหม่ด้วยรวมทั้งผมก็จะเป็นตัวละครที่เท่ๆ cool ๆรอติดตามได้เลยครับผมแล้วก็จะมีหนังกับพี่อนันดาครับผมเป็นแนว horror ชื่อ Replace Me คิดว่าน่าจะได้ดูเร็วๆนี้เหมือนกันครับผมก็ฝากติดตามด้วยเป็นหนัง horror เรื่องแรกเลยจัดเต็มมากๆก็ได้พี่อนันดาเป็น คนที่เล่นด้วยกันแล้วก็เหมือนเป็นคุณครูผมด้วยแล้วก็มีพี่โขงก้องเกียรติ เป็นผู้กำกับก็มันมากๆแน่นอนครับผมเหลืออะไรอีกนะ
คิวคิวปี
งานเยอะมาก
พี่มิว
นี้หมด
โทษนะคะ
แน่น
เอาเวลาไหน
<laughs> อันนี้อันไม่
โทษนะคะ
อันนี้คือถ่ายถ่ายเสร็จหมดแล้วถ่ายเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วครับผมก็จะ
เออ
on air ในปีนี้แหละ
มีโปรเจกต์ที่เซอร์ไพรส์ที่ยังบอกไม่ได้ไหมคะ
มีครับผมเดี๋ยวน่าจะได้เริ่มกลับมาถ่ายช่วงกลางปีแล้วครับเพราะว่าอ่ะเหมือน เหมือนช่วงที่เพิ่งสึกมา ผมยังไม่ค่อยขึ้นก็เลย <laughs> รอผมรอผมงอกก่อน
อ๋อ รอผม
<laughs> รอผมยาว
แล้วคิวปีนี้ ยาว
ก็ยาวๆเหมือนกันครับผมก็ตั้งแต่ช่วงกลางปีไปก็น่าจะยาวๆเหมือนกัน แต่ยังรับได้อยู่นะครับ
อ๋อแต่ว่ายังมีช่องว่างยังรับ
<laughs> ยังมีช่องว่างได้อยู่
มีอะไรที่อยากทำอีกไหมคะที่ยังไม่ได้ทำพี่มิว
ก็ผมว่าเรื่องงานแสดงอะครับผมยังมีอีกหลากหลายบทบาทที่ยังอยากรับแล้วก็ยังอยากลองเล่นเพราะว่าเหมือน character บางบางทีมันจะมีความใกล้เคียงกันแต่พอเปลี่ยนผู้กำกับหรือว่าเปลี่ยนโทนเรื่องมันก็จะทำให้ตัวหนังมันเป็นคนละแบบแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากลองรับ ในหลากหลายรูปแบบมากๆครับผมรวมทั้งงานเพลงด้วย
เช่นรูปแบบ
อย่างเช่นรูปแบบไหนหรอหนังหนังที่คือช่วงปีเนี้ครับผมอยากจะเริ่มหันมาทางหนังแล้ว ก็จะมีคือด้วยความ ละครซีรีส์กับหนังเนี่ยวิธีการถ่ายทอดมันจะมีความหลากหลายแบบมากๆเพราะหนังมันจะมีต้องจบต้องเล่าจบภายในสองชั่วโมงความกระชับก็จะคนละแบบกับซีรีส์ที่มีเวลาในการเล่าหรือละครที่มีเวลาในการเล่านานมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็อยากลองเล่นดูครับ
ลองเล่นละครคุณธรรมดีไหมครับ
ละครคุณธรรม
ช่วงนี้ละครคุณธรรมกำลังมา
เหมือนในเหมือนในชีวิตประจำวันเล่นตลอดเลย
ปีปีนี้แบบว่าได้วางแผนจะไปสวีทกันที่ต่างประเทศที่ไหนไหมครับ
ก็มีครับผมเดี๋ยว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 ช่วงซัมเมอร์ก็อาจจะแวะๆไปเที่ยวนิดนึงแต่ว่าทำงานด้วยนะทำงานด้วยเที่ยวด้วยครับ
เป็นแบบมองไว้ที่ไหนครับแบบไปสวีท
อุ้ย spoil ได้ไหมเนี่ย
spoil ได้เขาเขาให้บอก
เอาเขาให้บอกแล้ว <laughs> ใครไม่บอกก็ก็ใช้เวลาเดินทางแบบเป็นสิบชั่วโมงอยู่เหมือนกัน
ยุโรป
เฮ้ยทำไมรู้อะ <laughs> ครับผมก็เดี๋ยวอาจจะบินไปยุโรปอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีไปทำงานที่ยุโรปด้วยไปพูดได้ไหมเนี่ย
เอาละ
เราไม่ได้ทำงานที่ยุโรปเอาใหม่เปลี่ยนใหม่ <laughs> ครับผมก็อาจจะมีไปทางมาต่างประเทศช่วงนั้นด้วยครับผม
ก็ถือโอกาสที่ไปแบบว่าเติม เติมหวาน
เติมหวานถึงแม้ว่าจะเติมทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่ามีการแบบเติมแบบพิเศษหน่อย
อยู่ใกล้ๆนี่มดขึ้นขาแล้วอะ
ตอนนี้มดขึ้นไมค์แล้วนะ
<laughs> ปักอินซูลิน
อินซูลินเคล็ดลับเคล็ดลับการเติมความหวานขอขอบ้างได้ไหมครับเผื่อจะไปเติมบ้าง
เคล็ดลับ ครับ ขอขออินซูลินเหรอ <laughs> เอาเคล็ดลับ
เติมยังไงคะเติมกันยังไง
ก็
ชอบมาก
<laughs> ช็อตก็ก็คือคือผมรู้สึกว่าเคยไปเคยไปเห็นผ่านๆครับผมมันจะเป็นกฎเลขสอง เหมือนประมาณว่าทุกสองอาทิตย์เนี่ยเราควรจะมีการแบบไปดินเนอร์พิเศษกันทุกสองเดือนก็จะควรจะไปแบบเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันหรือว่าทุกสองปีก็ควรไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันครับผม แต่ตอนนี้ก็ขยับทุกสองปีไปทุกสองเดือน <laughs> สองเดือนไปเที่ยวต่างประเทศที อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นการหา moment พิเศษที่มีความแตกต่างจากการใช้ชีวิตประจำวันครับมันก็จะทำให้เหมือนเราได้เห็นมุมมองใหม่ๆของทั้งเขาและเราแล้วก็รวมรวมถึงการใช้ชีวิตด้วยกันด้วยครับ
เออมีบอกรักทุกสองชั่วโมง
ทุกสองนาที
บอกรักทุกสองชั่วโมงเลขสอง
บอกรักทุกสองนาทีเลย
เอ้ยบอกรักทุกสองนาที
ตายละ
ตายละ
ว่างๆว่างๆลองถ่ายคลิปคุณธรรมบอกรักให้ดูหน่อยอยากเห็น
อยากเห็นหนึ่งวันหนึ่งวันของมิวสุภ
วิธี วิธีการบอกรักทุกสองนาที
เออ
อันนี้ชื่อเพลงใหม่
เออเนาะ
เออ
รอดูแล้วนะพูดแล้วมันมันอันนี้มันเป็นคลิปเด้อมัน
ทั้งวันไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ลองดูลองดูลองดูหนึ่งวันเนี่ยว่าเราจะบอกรักกันกี่ครั้ง
ถ่ายละครอยู่โดนผู้กำกับตี <laughs> โธ่
มากสุดกี่ครั้งคะวันหนึ่งในการบอกรัก
อุ้ยไม่เคยนับเลยแต่ว่า
ว้าย
ถ้ามีโอกาสได้อยู่ด้วยกันก็เยอะเยอะ นับไม่ถ้วน
พอหันหน้าเจอกันรักนะ
รักนะคะ
ว้าย หวานวันนี้ไม่มีแล้วค่ะโอเค
อ่ะ
เศร้าเลย
<laughs> เอาเป็นเศร้าเลย
เศร้าเลย
ท้ายฝากอ่ะ
คนโสดตายเลยค่ะ
แฟนๆอีกรอบ
ฝากแฟนๆนะครับฝากฝากเรื่องอะไรดีนะ <laughs> ก็ก็ อยากจะขอบคุณแฟนๆแล้วกันครับผม แล้วก็อยากจะฝากทุกผลงานเลย ที่จะได้ติดตามในปีนี้ครับผมทั้ง part part วงการบันเทิงด้วย แล้วก็ part ธุรกิจด้วยอ่ะเพิ่มเติมก็จะมีตัว One Skin Labs ครับผมก็จะเป็นเซรั่มที่พัฒนากับทางทีมหมอเลย แล้วก็จะมีตัวคลินิก One Surgery ที่จะถูก ปล่อยในช่วงเมษายนนี้ก็ฝากแวะเวียนกันเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับผม แล้วก็มีคาเฟ่ชื่อ We Are Young Cafe ก็จะเป็นธีมคาเฟ่ที่ collab กับ part ศิลปิน ซึ่งศิลปินเนี่ยจะมาทั้งแนวการวาด ซี ไอ หรือว่า ศิลปินหลากหลายรูปแบบก็แวะมาเจอได้เลยครับผม ช่วงมีนาเหมือนกันที่โครงการเดอะกาสครับ แล้วก็จะมีอีกหลากหลายธุรกิจที่ถูกปล่อยออกมาในช่วงปีนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ